สวัสดีค่ะอยู่กับ kukku นั่นเอง และวันนี้นะคะกลับมาอยู่กับเกม Line Ranger นั่นเองนะจ๊ะ และวันนี้นะคะมากับโคลาโบใหม่ประจำเดือนตุลาคม เดือนแห่ง ฮาโลวีนใช่ไหม มันเป็นตุลาคม ซึ่งมันก็เป็นเดือนแห่งฮาโลวีน ซึ่งอย่างนี้แสดงว่าประมาณสิ้นเดือนจะต้องมีตัวใหม่ ซึ่งเป็นต้นฮาโลวีนนั่นเอง พอนึกถึงฮาโลวีนก็จะนึกถึง kukku อย่างนี้ <laughs> หรือเปล่า อ่ะแต่ว่าตอนนี้มีโคลาโบอยู่นะคะ ซึ่งโคลาโบในเดือนนี้ของเกม Line Ranger ก็คือเป็นโคลาโบที่มีชื่อว่า Fairy Tail นั่นเอง ซึ่ง kukku เนี่ยกดกาชาเรียบร้อยแล้ว ใครยังไม่ได้ดู ไปกดดูคลิปก่อนหน้าได้เลยนะคะ ซึ่งลงไปเมื่อวาน แล้ววันนี้เราจะกลับมาด้วยการรีวิวตัวที่เราได้จากเมื่อวานนั่นเองนะ <laughs> ได้ยังไงต้องไปดูในคลิปนะ บอกเลยว่าพีค พีคมาก พีคนะ พีคในพีคเลยนะคะ <laughs> นี่เลย kukku ได้ตัวนี้มาเอลซ่าหรือว่า จริงๆแล้วกูไปดูของเวอร์ชันภาษาอังกฤษอะเขา เขียนเป็นเอลซ่านะ เนื้อหาอาจมีการ spoil เล็กๆนะจ๊ะ เอลซ่าสกาเลตเน่จอมเวทสาวอายุ สิบเก้า ปีนะคะ สวมชุดเกราะหนึ่งในสี่จอมเวทระดับ S-Class ฉายา Titania Erza นะคะ เธอขึ้นชื่อว่าเป็นนักสู้หญิงสุดแกร่งของแฟรี่เทลเลย เธอสามารถเปลี่ยนชุดเกราะได้อย่างรวดเร็วในทุกๆเวลาที่ต้องการใช้ เป็นคนนิสัยจริงจังเข้มงวด ไหวพริบสูงนะคะ และยังมีความหลักแหลมมากในการวิเคราะห์สถานการณ์ต่างๆอีกด้วย เวลาเธอโกรธนั้นน่ากลัวมากทีเดียว แต่ก็ยังเป็นคนอ่อนไหวเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะคะ หากเพื่อเพื่อนพ้องและทุกคนที่เธอรักแล้วเนี่ยสามารถยอมตายก็ยังได้เลยนะ เอลซ่านะคะยังเป็นคนคอยดูแลคอยห้ามปรามนัตสึกับเกรมาตั้งแต่สมัยยังเด็กๆแล้วนะ เนื่องจากทั้งคู่เนี่ยชอบทะเลาะกันบ่อยๆนะ เอลซ่าเองก็กลับไปทะเลาะกับมิราเจนบ่อยๆในสมัยเด็กเช่นกัน ในอดีตนะคะ เอลซ่าในวัยเด็กเนี่ยเคยเป็นทาสรับใช้ให้คันทำงานก่อสร้างหอคอยสวรรค์ และถูกทารุณกรรมจนเสียตาข้างขวาไป หลังจากการตายของลุงบ๊อบเนี่ยเธอสามารถใช้เวทมนต์ได้นะคะ แต่ว่ากลับถูกเจรานะคะ คนที่เธอพยายามช่วยนั้นหักหลังค่ะ เธอจึงหนีออกมาแล้วก็เข้าร่วมกับกิลด์แฟรี่เทล ถึงแม้ว่าเธอเนี่ยจะถูกรักษานะคะ จนตาของเธอเนี่ยกลับมามองเห็นได้เหมือนเดิม แต่ก็ยังมีอาการแปลกๆจากดวงตาข้างขวาทำให้เวทที่โจมตีทางสายตาอย่างเช่น Stone Eye ไม่มีผลกับเธอและน้ำตาไหลออกมาตามตาข้างขวาด้วยนะคะ สำหรับตัวเอลซ่านะคะก็จะ นี่เลยเป็นจอมเวทระดับ S ผู้สวมเกราะจอมเวทสุดแกร่งในแฟรี่เทลนะคะ มีสมญานามว่า Titania ซึ่งอันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่า ตอนแรกเมื่อวานเนี่ยถ้าใครดูคลิปเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเหมือนแบบ kukku เหมือนรู้สึกแบบตังหงิดตังหงิด เออตังหงิดตังหงิดว่าแบบ เอ๊ะทำไมมันดูคุ้นๆวะ นึกออกไหม คือ kukku รู้สึกเหมือนประมาณแบบว่า เอ๊ะ หรือมันเคยอัพแล้ว มันก็ไม่เคยอัพนี่หว่า ทำไมรู้สึกคุ้นๆกับเรื่องนี้จังเลย ทั้งๆที่ตัวเองไม่เคยดูอนิเมะนะ แต่แบบทำไมมันคุ้นๆวะ นึกออกแหละ ไปเปิดดูคลิปของตัวเองที่เคยลงไว้ ปัตโต เคยเล่นเกมนี้มาก่อน เออ Fairy Tail เคยเล่นเกมนี้มาก่อนนะคะ มันเป็นเกมมือถือเหมือนกัน แล้วคือที่แบบรู้สึกว่าคุ้นกับเอลซ่ามากๆอ่ะ เพราะว่า <laughs> ในเกม Fairy Tail อันนั้นน่ะ kukku มีตัวเอลซ่าเหมือนกัน จะเอลซ่าจะเอลซ่า เอาเป็นเอลซ่าก็ได้ มีเอลซ่าเหมือนกัน เป็นตัวที่ใช้บ่อยด้วย ก็เลยรู้สึกว่า อ๋อ มิน่าล่ะ ทำไมฉันถึงแบบรู้สึกแบบ คุ้นๆ ทำไมรู้สึกเหมือนแบบเคย เคยได้มาก่อน อะไรอย่างเงี้ย เออ ในทีมที่ kukku เล่นน่ะ ในเกมของ Fairy Tail อ่ะ ก็ใช้ตัวนี้ และตัวนี้เป็นตัวที่เก่งมากๆ ในทีมของ kukku ด้วยนะ เพราะมันเป็นระดับ เอส เอส เว้ย เอส เอส เลยนะจ๊ะ ไม่ใช่ธรรมดา คือนัตสึเป็น เอส เอส เหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้เท่าตัวเนี้ย คือตัวนี้มันโหดมากอะ แบบโจมตีหมู่อะไรอย่างเงี้ย เออ ซึ่งอันนี้ก็ไปคุยกับทีมงานเกม Line Ranger มาแล้ว เขาก็การันตีว่า เอลซ่าเนี่ย เป็นตัวที่เจ๋งที่สุดในโคลาโบรอบนี้ อ่า confirm มาเลยว่าเป็นตัวที่เจ๋งที่สุดแล้วนะ ซึ่งเมื่อวานที่อ่าน skill ไปอ่ะ ก็รู้สึกว่าเจ๋งจริงๆนั่นแหละ <laughs> เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นนี่เห็นกบหรือเปล่า โอ้โห กบเยอะมากนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นเราจะจัดกบ จะอัปเกรดให้เป็นระดับ สองร้อยสี่สิบ ดีไหมอะ <laughs> เริ่มไม่แน่ใจแล้ว เดี๋ยวขอไปส่องก่อนนะ คือเขายืนยันมาว่ามันคือตัวที่ดีที่สุดในโคลาโบรอบนี้นะคะ สำหรับโคลาโบ เอ่อ เรื่อง Fairy Tail อะ คราวนี้เราจะไปลองส่องในระดับตำนานดูว่ามันดีขนาดที่เขาเอาไปใช้กันหรือเปล่า นี่ไงมีแล้วเอลซ่า คุณ คุณเทสึคนนี้เก่งมาก คืออาจจะเป็นตัวที่แทน คือสา- สามารถที่จะไปแทนตัวที่แบบตำแหน่งในทีมได้ เออ คือบางคนน่ะอาจจะไปทับเส้นกับตัวบางตัวที่เขามีอยู่แล้วเงี้ย เขาก็จะไม่อยากได้นึกออกปะ มาดูกันนี่ Titania Erza ของคุณเทสึนะอยู่พลังโจมตี หก ล้าน เลือด สามสิบเอ็ด ล้าน โอ้โห โหดมาก คุณพระ แล้วก็มีต้าน skill นี่เขาใส่ต้าน skill มา เพิ่มอัตราการใช้ skill ด้วย แล้วก็ตัวนี้มันจะออกเป็น cri ด้วยนะคะโหโหดโหดจริง แต่ยังเป็นธาตุไม้นะ เพราะว่ามันเป็นสายว่องไวมันชอบเป็นธาตุไม้ไม่รู้โรคอะไร สำหรับจอมเวทระดับ S เอลซ่า ซึ่งกูขอเพิ่มระดับไปก่อน หมายถึงว่าเพิ่มให้มันแบบ ให้มันเลเวล หนึ่งร้อยสี่สิบ ก่อน อืม เพราะตอนนี้เป็นเลเวลหนึ่งอยู่ ขอเพิ่มเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบ ก่อนละกันจะได้แบบ เออ สามารถที่จะบอก บอกได้ว่ามันมีความแตกต่างอะไรกันยังไงนะ ตัว Fairy Tail เกม Fairy Tail เองอะ เอลซ่าก็เป็นตัวที่เก่งมาก <laughs> เป็นตัวที่เก่งมากเลย แล้วก็ เป็นตัวพีกับ เอส เอส ที่แบบหายากด้วยนะคะ แต่เวนดี้เนี่ยเป็นตัวฟรีเหมือนกันกับเกม Line Ranger เลยอะ <laughs> วงวานน้องเวนดี้มากๆ นัตสึก็เป็นตัวที่ค่อนข้างเก่งเหมือนเดิมนะ เออ ก็ยัง อ่ะ เรามารีวิว เอลซ่าในเกม Line Ranger กันดีกว่านะคะ สำหรับเอลซ่าเนี่ยเป็นระดับ เอ่อ จะเป็นระดับ เอส เอส ไม่ใช่ เป็นจอมเวทระดับ S ซึ่งมีตัวแปดดาว มีตัวแปดดาว Ultra นะคะ แล้วก็มีแปดดาว Hyper โดยที่ Hyper เนี่ยจะเปลี่ยนชื่อเป็น Titania Erza นั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเป็นสายว่องไว นะ จะเห็นว่าเป็นสายว่องไวที่แบบโจมตีเร็ว เคลื่อนที่ก็เร็วด้วยนะคะ อ่า การเคลื่อนที่เนี่ย ความเร็วในการโจมตีอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ความเร็วในการเคลื่อนที่ หนึ่งร้อยเก้า ความเร็วในการเคลื่อนที่ หนึ่งร้อยเก้า กูกูจะเทียบกับตัวไหนให้ ให้ ให้ได้ ให้ได้ดูดีอะ เอาเป็นว่าเซย่าเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ แต่ตัวเอลซ่า เคลื่อนที่หนึ่งร้อยเก้า ก็ต่างกันไม่เยอะ เอาจริงๆนิดเดียวเท่านั้นนะคะ ระยะโจมตี สองร้อยสิบ ก็ประมาณแถวสองประมาณนี้ แล้วก็มีอัตราการติด critical ค่อนข้างเยอะนะ อัตราติด critical สามสิบเปอร์เซ็นต์ แรงโจมตี critical สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อัตราการหลบหลีกนะ หลบได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แม่นยำ ยี่สิบ นะคะ อัตราการใช้ skill อยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อัตราหลบ skill สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อัตราความแม่นยำของการใช้ skill อยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลาในการสร้าง ranger เก้า วินาทีก็คือ delay เก้า วิ และค่าแร่นะคะ แร่ที่ใช้คือ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ อันนี้ก็คือเป็นตัวของ Ultra แปด ดาว นั่นเองนะ ส่วน skill ทุกคนมาดูที่ skill กันบ้างนะคะ skill มีชื่อว่า The Knight นะ โดยที่ skill นี้จะเปลี่ยนไปสวมเกราะที่แข็งแกร่ง สร้างผลลัพธ์ด้านบวกให้แก่พรรคพวกก็คือเป็น buff พวกเดียวกันนั่นเองนะ เป็นการ support พวกเดียวกันนะคะ โดย buff นี้จะ reset เวลา skill ของ ranger ในทีม ก็คือจะสมมติว่า ตัวไหนสักตัวปล่อย skill ไป สมมติคือสุโยนี้ปล่อย skill ปุ๊บไปมันจะมี delay skill ใช่ไหม แต่ skill ของเอลซ่าจะเป็นการ reset delay ให้กลับไปสามารถใช้ skill ได้อีก นี่เป็นไง เลิศ อืม จริงหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวต้องไปดูกันนะ แล้วก็ตัว buff นี้ยังเพิ่มอัตราความแม่นยำของ skill อยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ เป็นเวลา เจ็ด วินาที และเพิ่มพื้นที่ในการใช้ skill ของพรรคพวก นั่นหมายความว่าทำให้ระยะ skill เพิ่มมากขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะจ๊ะ เป็น buff ที่โหดร้ายมากนะ ดีงามมากกับ buff เนี้ย ส่วน skill อีก skill หนึ่งนะ จะมีเมื่อเป็น hyper นะคะ ก็คือ skill ดาบหมุนวน อันนี้ไม่แน่ใจว่าจะเหมือน เหมือนในเกมของ Fairy Tail เองหรือเปล่านะ ตัว skill นี้เนี่ย เขาบอกว่าอัญเชิญดาบจำนวนมากเพื่อโจมตีศัตรูสร้างผลลัพธ์ด้านลบให้กับศัตรูนะคะ โจมตีแล้วยัง debuff ด้วยนะ ก็คือจะยกเลิกอมตะฝั่งตรงข้ามนั่นเอง แถมยังลดการต้าน skill ของศัตรูในพื้นที่ด้วย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ และ skill นี้ยังสร้างความเสียหาย สามพันเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องใส่เพิ่มพลังโจมตีด้วย เพราะว่ามันมีการสร้างความเสียหายนั่นเองนะคะ ส่วนความสามารถหรือ ability นะ ก็ยังเป็นความสามารถแบบ collabo นะคะ เป็นความสามารถกลุ่ม Fairy Tail นะ จะได้รับผลลัพธ์ buff พลังโจมตีเมื่อติดตั้ง Ranger Collabo Fairy Tail ลงในทีม แต่ว่าก็คือต้องติดตั้งอย่างน้อย สอง ตัวนะคะ แล้วก็สูงสุด ห้า ตัวนั่นเองนะคะ ส่วน ability อีกตัวหนึ่งเป็นต้านทักษะไหวพริบนะ หากอัปเกรดขึ้น hyper จะมีโอกาสทำให้ต้าน skill ของศัตรูชนิดไหวพริบ หรือเป็นตัวที่ใช้เวทอะจากฝั่งตรงข้ามได้นะคะ ทำให้ไม่มีผลเมื่อถูกโจมตีนั่นเอง เฮ้ย ดูเลอค่าเป็นแบบต้านการโจมตีของตัวไหวพริบฝั่งตรงข้ามเองนะ ก็คือ เอ้ย ดูเลอค่ามากทุกคน ควรค่าแก่การทำเป็น สองร้อยสี่สิบ มากจริง <laughs> ควรค่ามากๆเลย อ่ะ ตอนนี้อยู่ที่ สามแสน ดูไก่กามากเลย ต้องใส่ของก่อน เวนดี้นิ้วกูยังไม่ได้รีวิวเลยนะ เดี๋ยวจะมารีวิวให้นะ ขอรีวิวเอลซ่าก่อนเนื่องจากแบบตื่นเต้นได้ตัวใหม่ ได้ตัวเก่ง เออ ได้ตัวเก่งก็เลยแบบตื่นเต้นเล็กๆ มา จัดเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวเราจะมาดูเลยว่าจะเก่งขึ้นแค่ไหน คือมีตัวกบเยอะมาก คือเนื่องจากว่า kukku ไม่ได้เข้ามาสักพักใช่ไหม แล้วแบบเล่นในด่าน ไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นเมื่อไหร่อ่ะ แต่เล่นในด่าน เออ ด่าน stage หลักอ่ะ แล้วมันจะได้ของรางวัล ด่านแดงอ่ะ เออ แล้วก็ได้มาเต็มเลยทุกคน ก็เลย มีมาให้อัพเอลซ่าซะเลยนะจุดนี้ เท่าไหร่แหละ สิบห้า ป๊าบ เฮ้ย สุดยอดเลยอะ ไม่เคยได้แบบ ไม่เคยได้มีการอัพอะไรแบบนี้มาก่อน <laughs> นี่คือครั้งแรกที่แบบ รู้สึก happy ในการอัพแบบ สองร้อยสี่สิบ มาก ปกติแบบจะเก็บแทบตายกว่าจะได้อัพ สองร้อยสี่สิบ นึกออกปะ <laughs> ตอนนี้คือแบบ โอ๊ย มีโอกาสอัพง่ายมาก ดีงามมาก ต่อไปต้องมา อัพเลเวล ต้องมาอัพเลเวลกันทุกคน อัพเลเวลนี่ลำบากเลย <laughs> อ่ะ เฮ้ย พอมีอยู่ พอมีตัวอัพอยู่ อัพเลเวลนะคะ จังเร็วที่สุดก็คือใช้ตัว ranger ในการอัพนั่นเอง มันจะง่ายกว่าทุกคน เอาไปนั่ง ไม่ คงไม่มีใครไปนั่งเก็บเลเวลหรอปะ <laughs> แบบนี้น่าจะง่ายสุด อะ อัพเลเวล สองร้อยสี่สิบ แล้วทุกคนดูเวลาด้วย delay เหลือ สี่จุดห้า วิแล้วอะ จาก เก้า วิเมื่อกี้ ตอนนี้เหลือ สี่จุดห้า แล้วโหดมาก โหดมาก ส่วนพลังโจมตีเมื่อกี้มันเริ่มประมาณ สามแสน ใช่ไหม ตอนนี้เป็นเริ่ม หกแสน นะคะ ดีงาม อ่า ดีงาม นี่คือไม่ใส่ของใดๆ แวบตัดกลับมานะคะ ก็คือใส่เกียร์เรียบร้อยแล้วจ้า แล้วก็เกียร์ในรอบนี้นะคะ kukku ก็เน้นในเรื่องของพลังโจมตี พลัง พลังโจมตีนะ ซึ่งพลังโจมตีตอนนี้ก็คืออยู่ที่ประมาณ เจ็ด ล้านนะคะ แล้วก็เลือดเนี่ย พยายามใส่เลือดด้วยนะ แต่ว่าไม่ได้ใส่เยอะนะคะ เลือดก็อยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่เปอร์เซ็นต์เนี่ย ยี่สิบห้า ล้าน แล้วก็ kukku ใส่ลดแร่ในช่องสุดท้ายนะคะ ใส่ลดแร่ไปจริงๆแล้ว ถ้าสมมติว่าใส่เกียร์ที่แบบ โหดกว่าเนี้ย ที่ลดแร่อะก็จะโหดมาก อย่างเช่นเกียร์พวกแบบเนี่ย อีพวกอย่างเงี้ย พวกดังโง่อะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้าใส่อันนี้ไปอ่ะก็คือโหดเลย เออ นะว่าเป็นตัวที่โหดเลยนะคะ ลดแร่แน่ หรือว่าเป็นตัวพวกนี้ก็ตาม นี่เห็นไหม นะ ใส่ตัวนี้ก็ได้นะเนี่ย เออ ใส่ลดแร่ได้นะคะ ก็ถ้าใครมีเกียร์เจ๋งๆนะ ก็ใส่ลงไปนะคะ ตอนนี้ kukku ใส่ประมาณนี้ละกัน ก็คือใส่ลดแร่ด้วยนะคะ เพราะว่าแร่มันอยู่ที่ประมาณ พันหกร้อย นะ ก็ลดลงมานิดนึงนะคะ แล้วก็ใส่บวกเลือดไปนิดนึง แล้วก็ใส่ในส่วนของ เพิ่มพลังโจมตีไป เพราะว่าเขาเป็นตัวที่มีพลังโจมตี แต่จริงๆแล้วอ่ะ kukku ใส่ในส่วนของธนู เพราะว่า มันจะเพิ่มอัตราการใช้ skill ด้วยนะคะ คือช่องสุดท้ายไม่ได้ใส่อัตราการใช้ skill ไง เพราะฉะนั้นก็เลยต้องใส่อันหนึ่ง ตอนนี้อัตราการใช้ skill ก็ค่อนข้างต่ำมากนะ ดูดิ สี่สิบเก้าบวกยี่สิบห้า ตกประมาณแค่ประมาณเท่าไหร่อ่ะ ตีซะห้าสิบ ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยังน้อยอยู่นะ เอาจริงๆแล้วอยากจะใส่มากกว่านี้ เพราะว่ามันเน้นที่การใช้ skill ใช่ปะล่ะ อืม เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะ อาจจะเพิ่มเรื่องของอัตราการใช้ skill คือถ้าเอาจริงๆอ่ะ ถ้าจะให้ดีกว่านี้นะคะ ช่องกลางเนี่ยควรจะลดแร่ และช่องนี้เพิ่มอัตราการใช้ skill นะ ช่อง ช่อง accessory อ่ะ เพิ่มอัตราการใช้ skill ไปนะคะ แล้วก็เพิ่มแบบพวกแบบต้าน skill หลบ skill นะคะ ช่องแรกอาจจะบวกเลือด เอาจริงๆถ้า ถ้าจะดีมากๆนะ ช่องแรกก็คือเป็นโจมตีและบวกเลือดไปนะคะ พวกแบบก็มีเยอะแยะนะ พวกโจมตีและบวกเลือดอ่ะ เออ สามารถใส่ได้ แต่อันนี้ก็กูใส่เท่าที่มี ตัวอันอื่นมันใส่กับตัวอื่นอยู่ไง เออ ก็ใส่ไปแบบนี้แล้วกัน เพื่อที่จะไปรีวิวให้ดูนะคะ ไม่ได้แนะนำให้เป็น ให้เป็นอันนี้นะ <laughs> เดี๋ยวจะมาหาว่าแบบ เอ๊ะ ทำไมกูใส่แบบนี้นะ อ่ะ แล้วก็ในส่วนของโคลาโบจะเห็นได้ว่า อ่ะ ถ้าใส่ตัวที่เป็นโคลาโบเดียวกัน มันก็จะมี นี่ มีหน้าตาแบบนี้เพิ่มขึ้นมานะคะ เป็น ability ที่เป็นในส่วนของ ability กลุ่มโคลาโบนั่นเอง เดี๋ยวเราจะไปเล่นในฉากต่อสู้ให้ดูเพื่อที่จะได้เห็น skill ของเอลซ่านั่นเองทุกคน มา skill เอลซ่า Let it go ไม่ใช่ <laughs> ยังไม่เลิก Let it go นะ มันคืออันนี้มาที่ปกติก็กูเล่น ใช่ดิ ใช่ไหม คือไม่ได้เข้าเกมนานจัดจัดจัดเลย <laughs> มาทีมสี่ โอเค ไปกันเลย มาแล้วในฉากต่อสู้อันนี้เหลือ แปดร้อย ก็ไม่แย่นะ แปดร้อย ก็ดูโอเค มาแล้วค่ะ เอลซ่าค่ะ นี่ โอ้โห ท่าดิ อันนี้คือ skill ที่เป็น skill นี่ค่ะ skill โจมตี โอ้ย skill โจมตีคล้ายๆกับในเกมของมันเองเลยอะเออ ในเกมของมันเองก็จะมีแบบดาบออกมาเยอะๆแบบนี้แหละ นี่ skill แรกนะคะ skill buff ก็คือเป็น skill ที่นางกระโดดลอยขึ้นไปแล้วก็ buff นี่ skill นี้นั่นเอง ตอนนี้เจ้า นี่ยืนระดับเดียวกันกับตัวมูลดุริยางค์เลยนะ เออ หลังมูลดุริยางค์นิดหนึ่ง แต่โจมตีแบบไม่เร็วเลยอะโจมตีแบบอยู่ในเกณฑ์แบบออกแนวช้าๆไปนิดนึงแล้วป่ะทั้งมูลดุริยางค์มากันสองตัวเลย <laughs> ช่วยกันตีไปอะทั้งทั้ง ultra ทั้ง hyper นี่มันรีวิวมูลดุริยางค์หรือเปล่า แต่เอลซ่าไม่ได้โจมตีหมู่ใช่ไหมอะต้องเป็น skill ถึงจะเป็นโจมตีหมู่นะคะอ่ะเรามาลองดู ระยะของ skill หน่อยไหมระยะ skill อย่างนี้แสดงว่าจะทำให้ตัวเนี่ยพอมัน buff แล้วจะทำให้ตัวอื่นๆเนี่ย ออก skill ได้เยอะขึ้น ถูกไหมเพราะว่ามันจะ reset delay อ่าเอาง่ายๆคือมันคำพูดง่ายๆคือ reset delay skill นั่นเอง อีกรอบ มาแล้ว ฟืบเน่ท่าแรกดูหรูหรามากทุกคนท่าแรกอลังมากและนี่คือท่าที่สองอ้า สวยสวย สวยสวยค่ะนี่ก็ออก skill บ่อยอยู่นะ <laughs> จริง ออกบ่อยอยู่นะ buff บ่อยมากทุกคนและนี่คือท่าโจมตีอ่าท่าโจมตีก็ได้อยู่ทำไมดูริยางมันเรื่อยเลยอะ เอาเวนดี้มาบ้างดิเวนดี้เวนดี้เนี่ยในเกมของ เอ่อในเกมของตัวมันเองอ่ะในเกม Fairy Tail อ่ะเวนดี้เป็นสาย support แบบสาย sup เลยอ่ะสาย heal ว่าง่ายๆเป็นสาย heal เลย เกมนี้ต้องมาดูกันนะเดี๋ยวค่อยไปทำรีวิวนะคะว่าเวนดี้มันจะเป็นยังไงบ้างแต่ตัวเอลซ่าเนี่ยในตัวเกมของ Fairy Tail เองอ่ะก็ ก็เป็นสายโจมตีที่โจมตีโหดมาแล้วโจมตีหมู่เออเป็นเป็นตัวที่แบบเอาไว้เป็นตัว peak เลยเอาจริงๆอ่ะเออจริงๆเป็นตัวหากินของกูเลยเอาง่ายๆดูอาเทนามากๆชุดน่ะ หรูหราหมาเห่าสุดๆทำไมหมาต้องเห่าด้วย <laughs> หรูหราจนหมาเห่าเลยอ่ะอืม เอลซ่านะคะนี้ท่าเท่อะท่าเท่มากดูเป็นผู้หญิงแท้ๆอืม โจมตีช้าไปหน่อยนะ ต้องเอาไปลองเล่นทีมใหญ่แล้วล่ะนี่คือบวกมาระดับสองร้อยสี่สิบจะไม่ลงทีมใหญ่ก็ไม่ได้แล้วล่ะใช่ปะเราต้องไปใส่ทีมใหญ่แล้วทุกคน จะมาไก่กาแค่รีวิวนี้ไม่ได้หรอก มา มันเป็นตัวบัฟเนาะเพราะฉะนั้น <laughs> เรามาถึงจุดที่ ต้องมานั่งคิดว่าจะเอาตัวอะไรออกจากทีมนะ <laughs> เดี๋ยวเราควรจะเปลี่ยนเป็น hyper ไหมอ่ะถ้าเปลี่ยนเป็น hyper คือ ออกพลังโจมตีมากขึ้น เปลี่ยนสิรออะไรอ่ะสลับเลย เออ แถมยังจะต้านไอ้นี่ด้วยนะ อันนี้ อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเปิดหน้านี้ให้ดูก่อน สำหรับการเปลี่ยนเป็น hyper นะคะ ก็จะใช้ตัวดังนี้นะคะ เป็นตัวดอกไม้ สี่ตัว ตัวนกเอี้ยง สามตัว มีอีกา นกเอี้ยง อีกา แต่ละ แต่ละคำ เมดูซ่า หนึ่งตัว อ่า แล้วก็มี mermaid อีกหนึ่งตัวนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ใช้เงินอีกประมาณ สองล้านนั่นเอง สลับเลยจ้า เป็น hyper ไปเลยจ้า พอเป็น hyper ก็จะได้ต้านทักษะไหวพริบนะ ก็คือเป็นต้าน skill ไหวพริบของฝั่งตรงข้ามนะคะ เอ่อ เอาตัวอะไรออกนี่แหละประเด็น ไม่รู้จะเอาตัวอะไรออกประเด็นน่ะ เออ ตัวนี้ทำอะไรอ่ะ <laughs> โห เป็นสาย support อันนี้ก็ support หรือเปล่า ฮิมาวาริก็เป็น support ยกเลิกอมตะเหมือนกัน ห้ามศัตรูใช้ทักษะนะ อัน ดูแบบจะทับซ้อนกับตัวนี้อ่ะ ใช่ปะ ใช่ปะ ฟื้นฟูพลังชีวิตอันนี้ฮิว นี่ก็ฮิว แต่ฮิวในพื้นที่ คือตอนนี้ฮิวตัวฮิวเยอะมากนะ ตัว <laughs> ตัวฮิวอีกุกเยอะมาก เอ่อ จริงๆดูแล้วอะนะ เอาฮิมาวาริออกก่อนละกัน <laughs> ไอ้หรือควรจะมีฮิมาวาริดีอะ เอาเป็นว่า ใครคิดว่าเอาตัวไหนออก รบกวนคอมเมนต์ให้หน่อยนะ <laughs> คือตอนนี้กูคิดว่าตัวที่ควรจะเอาออกอาจจะเป็นฮิมาวาริหรือจะเป็นตัวเคโรหรือเปล่า อืม เพราะว่าสองตัวนี้เป็นสาย support เหมือนกัน แต่ตอนนี้ตัวเคโรของกูอ่ะมันเป็นตัวที่ต้านน้ำแข็งได้ก็เลย ต้านน้ำแข็งต้านทอร์นาโดได้ก็เลยยังไม่เอาไม่อยากเอาออก เอาง่ายๆ หรือจะเป็นตัวอื่นเอาออก เอาเอาตัวอื่นออกดี ใครว่ายังไงรบกวนคอมเมนต์บอกหน่อยนะคะ <laughs> ช่วยที ช่วยหน่อยนะ นี่ แล้วเราได้ เพชรฟรีด้วยนะจ๊ะ ได้เพชรฟรี เพราะว่าทำเป็นระดับแบบ master อ่า ระดับ max นั่นเองนะ ก็จะได้เพชรฟรีนะนี่ ได้ครบเลย สามตัว เรียบร้อย ต่อไปเราจะไปเล่น พี วี พี แน่ จะเล่นอะไรก็ต้องไปลอง พี วี พี ทุกคน ไปลองใน พี วี พี กันเลย แต่ตอนเนี้ย พี วี พี ของกูอ่ะ เนื่องจากเดือนที่แล้วไม่ได้เล่นใช่ปะ มันก็เลยแบบ มาแบบไก่กาเล็กๆนะ ยังอยู่ในลีกแบบง้องแงงอ่ะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะเล่นง่ายนิดหนึ่ง ไปลองกันเลย เอากด เผลอกดไป เอลซ่ามาแล้วนะคะ มาดูกันว่าจะทำให้เราเนี่ยออก skill เยอะขึ้นจริงๆไหม ไม่ใช่เยอะขึ้นดิ มันจะทำให้ reset delay skill เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวไหนที่แบบออก skill ไปแล้วแล้วรอ delay นานๆน่ะ ก็อาจจะมีโอกาสที่จะออก skill ได้บ่อยขึ้น อืม อันนี้คือ เออ มันจะดีตอนที่โดนพัดเนี่ยแหละ ว่าไหมทุกคน เพราะว่าตอนพัดไปอ่ะ แล้วถ้าเอลซ่าออก skill อ่ะ ทุกตัวมันก็จะออก skill ได้ใหม่ ถูกปะ delay มันจะหายไป เพราะฉะนั้นมันอาจจะทำให้มันวิ่งเร็วขึ้น เพราะว่าบาวคริสโยนี้ก็คือ reset skill บาวคริสโยนี้ไง reset delay อืม ตอนนี้เรามาเล่นกับคนที่มีตัวบินนะจ๊ะ ซึ่งตัวเองไม่มีกันบิน แต่เรามาลองดูแล้วกันว่าจะใช้จะพอไปได้ไหม จะพอสู้ได้เปล่า เขามีตัวบินนะ แต่เราไม่ย่อท้อ ไม่ย่อท้อ ไม่ย่อท้อ มาแล้ว บัฟจ้า เอ๊ะ เอลซ่าออก skill บ่อยมากทุกคน นี่คือแค่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เองนะ ดูออกบ่อยเนาะ เออ ดูออก skill บ่อยอะ ไปต่อ ยาวๆ ต่อยาวๆเลย ต่อยาวๆ เฮ้ย บาวคริสโยนี้ไม่ออก skill เลยอะ เออ บาว บาวคริสโยนี้โดน nerf ปะเนี่ย โดน nerf โดน nerf เหรอลูก บาวคริสโยนี้ไม่ออก skill อะ คือมันก็เป็นหลักการอัปเดตของเกมอะทุกคน ถามว่าทำไมต้อง nerf ตัวเก่า ก็เพราะว่าเขาจะขายตัวใหม่ไง เพราะฉะนั้นตัวเก่าก็อาจจะโดน nerf ไปบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องทำใจเรื่องนี้นะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับเอลซ่า Titania Erza นั่นเองนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งเลยที่โอ้โหคิดว่ามันค่อนข้างสำคัญในการเล่น พี วี พี นะ แล้วก็เพิ่มโอกาสการชนะในการเล่นด่านต่างๆด้วย เพราะว่ามันทำให้เอ่อเราเนี่ยสามารถออก skill ได้เยอะขึ้น ออก skill ได้บ่อยขึ้นนั่นเอง แล้วก็ยังเพิ่มเอ่อช่วงของการใช้ skill ให้เพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ เป็นสาย support อะแล้วยังจะมีพลังโจมตีด้วย อ่า สามพันหกร้อย เลยถ้าเป็น hyper นะ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างน่าจะสำคัญมากๆ แล้วก็ทางทีมงานเองก็บอกว่าตัวนี้เป็นตัวที่เก่งที่สุดแล้วในโคลาโบรอบนี้นะคะ หวังว่าทุกคนคงชื่นชอบตัวเอลซ่าตัวนี้นะคะ ถ้าใครได้รับแล้วเอาไปเล่นยังไง เจ๋งยังไง มีการอัพยังไง ใส่เกียร์ยังไง มาแนะนำเนี่ยก็มาคอมเมนต์บอกด้านล่างด้วยนะ อ๋อ อย่าลืมนะ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้หรือว่าเป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะคะ แล้วก็กด subscribe ติดตามกันไว้นะ อย่าลืมกดแชร์ไปยังหน้า Facebook ให้เพื่อนๆดูด้วยค่ะ วันนี้ลาไปแล้ว บ๊ายบาย ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามที่ปุ่มแดงๆด้านล่างด้วย กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆของพี่ kukku นะ